อ่าสวัสดีครับ ผมเป้ครับ
ผมอามครับผม
ครับผมวันนี้เราก็มาหาสาวๆกัน เราจะมา
ยังไงดี
ในเรื่องอะไรดี
ก็มีให้แบบว่าส่งหัวข้อมาในเพจของเรา
อ่าในเพจของเรานะครับผม
สุดท้ายก็ได้สรุปว่าได้หัวข้อเกี่ยวกับว่าเออของแบรนด์เนมที่มีคุณค่าทางหน้าตากับกับของธรรมดาที่มีคุณค่าทางจิตใจ
อืม อ่าอ่ะ
อ่าให้สาวๆได้เลือกว่าจะเอาแบบไหนแล้วตัวพี่อ่ะ
ใช่ ตัวพี่เหรอ่ะ
ชอบชอบชอบอะไร
พี่ธรรมดา พี่เป็นคนธรรมดา
แต่ถ้าเป็นผมนะก็จะเป็นพิเศษเติมไข่เข้าไป ไม่ดี <laughs> ไม่เอาเออด่า
อ่าเป็นอาร์ม
ผมผมก็จะธรรมดาดีกว่าแบรนด์เนมมันก็แค่ของมีชื่ออ่ะ
ใช่มึงไม่มีตังค์ซื้อ
ใช่ที่แม่งแพง
แล้วอย่างเงี้ยหาใส่ยากด้วย
แค่นั้น ใช่เพราะว่าไซส์มันไม่มีเขาเรียกว่าผ้าห่อควายที่ผ้าห่อควายที่ผมใส่อ่ะ
ผ้าออกควาย
ใช่ไซส์คนมันหมดไงก็ต้องใช้ผ้าห่อควายมาธรรมดา
แล้วนี้เราก็มีของมาแจกด้วย
ใช่เป็นของของมหาลัย
อ่าครับผม
ออกออกรูปแบบมาใหม่เป็นเกาเหลาเป็นใส่เส้นตอนเนี้ย
ใช่ <laughs> อะไรวะ
เป็นกระเป๋าไงเฮ้ยเป็นกระเป๋ารูปแบบใหม่
เออ อ่ะ
อ่าไม่มีที่ถือแม่งลอยดำตลอด
โชว์หน่อย
เป็นกระเป๋านี่ตัวนี้เลยก็เดี๋ยวจะแจกกระเป๋าใบนี้กันไปเดี๋ยวไป
ไปไปหาสาวๆกันเลย
ตามเลยดีกว่า
ครับผม อ่าตอนนี้ก็อยากจะให้โปรโมทมหาลัยสำหรับน้องๆที่กำลังจะเข้ามา เราน่าจะถนัด
ค่ะ ก็ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรไม่รู้สองคนอ่าเออ
อืมเออ
โอ้เย่
เอ้ย
ตอนนี้ก็โปรโมทมหาลัยนะคะ ก็มหาลัยเราเนี่ยถือว่าเรียนจริงปฏิบัติจริง เพราะว่าอะไรดูอย่างคณะว่าเป็นตัวอย่าง วิทยาศาสตร์ประยุกต์ถ้าถ้าถ้าไม่ลง
เอ้ยอะไร
โอ้ตกใจ
โอ้โหนี่ตกใจตามถ้าไม่ลงมือปฏิบัติเราจะรู้ได้ยังไงว่าผลการทดลองออกมาเป็นอย่างไรถูกปะ
ใช่
อืม
ก็
หัวต้ม
อร่อยไหม
เออ
ก็ดีเหมือนกัน
ก็
เอา
อะไร
ก็อย่างเช่น คณะออยเนี่ยก็จะมีให้ปฏิบัติอย่างเช่นสปาใช่ปะก็จะมีศูนย์ฝึกงานที่
จ้ะ
dpu เพสปา
อืม
ก็เราจะได้ลงมือนวดจริง นวดไทย นวดอโรมาสวิตาสส
ขาน้ำมันมะกอกเลยลาด
สปา
จะลงมือ
เออจริงๆนะมีมีมีก็แบบ
เคยแอบมองอยู่เคยแอบเห็นอยู่ไหม
ไปไปเลยดีกว่า
อืมไปไหมล่ะ
ไปดีกว่า ไปดีไป
เออเนี่ย ช่วงนี้ก็คือเข้าเวร
พี่ไม่เคยไปปะ
ฮะ
ใครนวดวันนั้นใครนวด
เคย
ขอชื่อเดียวเห็นไปจังเลย
เนี่ยเดี๋ยวจะให้ออยนวดไง
คนก่อน
ไม่เคย
คนก่อน เฮ้ย
สาบานสิ
เออ
เฮ้ย
ชอบแอบไปนวดอยู่เรื่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวนวดนี่ร้านไหน
ร้านอะไรก็นี่แหละร้านอะไรก็มีที่ให้ฝึกจริง
ใช่มีที่ให้ฝึกจริง
ใช่
ใช่เพราะก็เคยแอบไปแอบมองอยู่แต่ไม่เคยเข้าเลยนะสวยดีนะตรงนั้นอ่ะ
ค่ะ
เขาไม่ให้เราเข้าหรอก
ใช่มันได้หน้าหน้าโจรไง
ทำไมอ่ะ
เออ ไป
กระดาษไม่มีไซส์เฮ้ย
เออใช่เกงในกระดาษไม่มี
เกงในกระ เกงในกระ รู้ได้ไงวะ เออ ไม่เคยไป เกงในกระดาษบ้า
นี่ไงแสดงว่ารู้จริงเนี่ยแสดงว่ารู้จริงเนี่ยอ่าเคยใช้ใช่ไหม
ไปบ่อย พี่เป้นวดบ่อยอาทิตย์ละสองหนอ่ะ
ครับ สองหนบ้าเลย
กระดาษไม่พอเพราะว่ามัน แต่ใครสนใจ
นอกนอกจากทดลองสปานี่มีทดลองอะไรอื่นอีกไหมแบบปฏิบัติจริง
เจาะเลือดก็ตรวจหาเกล็ดเลือดกรุ๊ปเลือดนับ
อ่ะแม่งบอก
เกล็ดเลือดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอาไม่เอาเจาะเลือดกลัวเข็ม
อ๋อเออ
ทำไมอะ
ไม่ไม่ชอบ
ตัวใหญ่อย่างเงี้ยนะ
ใช่กลัวเข็มมันแทงเข้าไปมันแบบเพ่งเพ่งไม่ใช่ไม่
ไม่เข้า
ไม่นี่มันเลือดบวกไง
ใช่
อืมมันเลยไม่ชอบเข็ม
จะบวกพี่เนี่ยเดี๋ยวจะบวกพี่เนี่ยเดี๋ยว
อืม อืม
ใจเย็นก็ได้ขอโทษเอ้าเรามีอะไรมาให้เขา
ก็มีแบบของดีมากดีมากดีมาก
ดีเปล่า
กระเป๋าแบรนด์เนมจาก ดิ บิว กรู ดิ บิวดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
บิว
ทำอะไรได้บ้างกระเป๋าอ่ะ
ใส่ของนะอย่างแรก
ใจตลาด
อ่า
ใส่ตลาดได้
ช่วงนี้ชอบไปตลาด
ทำไมอ่ะ
แต่ถ้าไปตลาดไม่มีคนถือของบอกพี่
อ่ะ
ใช่บอกพี่เขานู่นบอกอะไรพี่ไม่ชอบถือของชอบใจ
อ๋อเหรออ่ะ ดีนะขาดขาดคนถือของ
ก็นี่ไงพี่เป้
นี่
ขาดคนหุงข้าวไหมล่ะ
เพื่อนหุงให้
มีขายคนกินป่ะ แจมยาวเลย
ไม่ได้แล้วแหละต้องแย่งกันแล้วเดี๋ยวนะ
โอเควันนี้ก็ขอบคุณน้องออยนะครับผมขอบคุณมากครับ
ใช่ขอบคุณน้องออย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อะไรกันเนี่ย
ชื่ออันค่ะ
ไม่ชื่อเล่นอันอันอะไรอันวา
อันเฉยๆอันเฉย
เอามีในเฟซอันวานี่
อันเยอะ
ๆอันวาก็ได
ๆ
้
อ๋องั้นเรียกอันวาดีกว่าอันนี้อันอะไร
อันว่า อันยาวครับอันยาวครับพี่อะ
อะยังไงเยอะ ปกติเราเป็นคนชอบใช้ของแบบพวกมีราคาของมียี่ห้อไหม
ก็บางอย่างอะค่ะ
บางอย่างนี่เช่นอะไรบ้าง
รองเท้าชอบรองเท้า
อ๋อรองเท้า
จะมีมีตัวเลือกมาให้เลือกสองตัวตัวเลือกที่หนึ่งก็คือของแบรนด์เนมที่มีคุณค่าทางหน้าตากับของธรรมดาที่มีคุณค่าทางจิตใจชอบอันไหนเลือกอันนั้น
ตอบแบบนางเอกเลยนะ
ผมไม่ต้องไล่เอาตัวร้ายเลย
เออเออเอาแบบนางร้ายดีกว่า
ของแบรนด์เนมที่มีค่าทางหน้าตาก็ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าทางจิตใจนี่ยังไงเดี๋ยว เราก็หาเองได้อะถ้าทางหน้าตาให้เราเลือกมันจะ
เนาะ
อืม
แพงบางบางอย่างก็ซื้อไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อถ้าเราอยากได้แบบแบรนด์เนมนะอยากได้อะไร
รองเท้า
ยี่ห้อยี่ห้อ
เอาง่ายๆเลยอาดิดาสก็ได้
เออ
ไม่ต้องแบรนด์หรู
เอาแดดเอาแบบ รุ่นไหนรุ่นไหน
Air Max
Air Max มันไนกี้เธอ
เออ ใช่อะไร
อ่ะนี่เราก็จะมี
ใช่เรามีกระเป๋ามาให้
เรามี Nike Air Max
อืม
มาให้มาให้เป็น
มาให้
เออ
กระเป๋าใส่ Nike Air Max ไปก่อน ครับผม
ครับผม
มอบให้
มอบให้น้องอันวา
สวยๆไว้ใส่รองเท้า ใส่อะไรก็ได้
ครับผมวันนี้ขอบคุณน้องอันมากผมขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องอัน
ชื่อแพทค่ะ
ครับเรียนคณะ
คณะรัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ
อ่าแม่ปกติน้องแพทนี่ชอบใช้ของแบรนด์เนมของมียี่ห้ออะไรบ้างไหม
ไม่นะคะ ก็ใช้ตามที่ตัวเองอยากใช้อะ
ก็จะมีตัวเลือกให้สองตัวเลือกมีมีของแบรนด์เนมที่มีคุณค่าทางหน้าตากับของธรรมดาที่มีคุณค่าทางจิตใจ
เอาของธรรมดาที่มีคุณค่าทางจิตใจค่ะ เพราะว่าหน้าตาเรามีอยู่แล้วไง <laughs> เรามีคุณค่า
ใครขอพูดให้มีใครพูดบ้างเหรอนี่นะเออเคยต่อเลย
เรามีคุณค่าทางหน้าตาอยู่แล้วแล้วจิตใจเรายังไม่มี
อ่า
เราก็ต้องเลือกข้อนี้ที่มันมาแบบให้มันครบทั้งหน้าตาและจิตใจ
อืมถ้าสมมติแบบคนขี้เหร่ให้มารับไหม
คนที่เลยให้มา ก็ก็รับค่ะ
อืม
ก็รับ
ดี๋ยววันนี้กูทำเลย พรุ่งนี้เอามาให้เลย
ทำอะไรมา
ก็ของไงก็แบบของเอามาให้ไม่ต้องแพงก็ได้เนี่ยใช่ปะล่ะแก
อืมแกทำไม
เอาแบบที่พี่ใช้แล้วอย่างเงี้ย
โอ้โหเบอร์ใหญ่นะ ต้องทำอะไรอ่ะ วันนี้มีของมาให้ด้วยใช่
อ่ามีอะไร
กระเป๋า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 เลยกระเป๋าจริงๆด้วยกระเป๋าเนี่ยแหละเอาไว้ใส่ของ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ใช่ครับผมไม่เป็นไร
โอเคมีขอบคุณน้องแพทมากนะครับผมขอบคุณน้องแพทครับ
ครับผมที่เสีย ครับผมสวัสดีครับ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 
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อติติค่ะอ่าเรียนคณะศิลปกรรมศาสตร์ค่ะ สาขาศิลปะการแสดงประยุกต์ค่ะ
ศิลปะการแสดงเรื่องพวกละครนะ
ใช่ค่ะเรียนละคร
ก็จะประมาณนั้น
เป็นเป็นนางเอกวะเนี่ย
เรื่องที่จะเล่นก็เป็นนางเอกแบบนางเอกไม่ธรรมดา
อ๋อถ้าเป็นเล่นละครอ่ะมันจะเป็นนางเอกแค่ประมาณแป๊บๆแต่ถ้าอยู่กับพี่เป็นนางเอกพี่ตลอดชีวิต
เอ้ยยังไม่เล่นแล้วละคร
อ้าวไปกันไปไป
เยี่ยขึ้นมาจากน้ำเลยนะ
อ้าวนี่เราจะมีอะไรมาถามน้องเอาอ้าว
ก็มีหลายอย่างเลยล่ะพี่เป๊กก็ว่าไป
ค่ะ
อย่างแรกมีมีแฟนยังครับ
ใช่
ยังเลยค่ะโอ้ย
ไม่
เฮ้ยของแบรนด์เนมที่แบบว่ามีคุณค่าทางหน้าตากับของธรรมดาที่มีคุณค่าทางจิตใจเนี่ยชอบแบบไหนชอบแบบไหนจ๊ะ
อ๋อ
ดีเลยอันนี้ดีมาก
อืม
ยังไม่ตอบ
เลือกยากอะแต่ว่า
ก็ต้องเลือกอ่ะ
เลือกของธรรมดาดีกว่าค่ะที่แบบมีคุณค่าทางจิตใจด้านจิตใจมันทำให้เราแบบมีความสุขเออ
คือแบบว่าถ้าไม่หล่อก็จีบได้ใช่ไหม
ได้ <laughs> ขอให้
ก็ได้ก็หนุ่มๆก็ฟังไว้ ใช่ของของเออของเออ
<laughs>
บรรจุได้ประมาณสี่สี่ตันสี่ตันก็วันนี้มามอบให้สวยๆไว้ใช้
เออ อ่าอันนี้อันนี้อันนี้อ้าววันนี้เราขอบคุณน้องติ๊ตินะครับผมจากคณะศิลปกรรมศาสตร์โอเควันนี้ขอบคุณน้องติ๊ติมากครับผมขอบคุณครับ
ใช่ ครับผม ก็ดูฟรีครับผม
ขอบคุณค่ะ
ชื่อแนทค่ะ
ครับผม
เรียนคณะนิเทศศาสตร์ค่ะสาขาวิทยุและโทรทัศน์ค่ะ
สัก
จะให้เลือกว่าของแบรนด์เนมที่มีคุณค่าทางจิตใจ
หน้าตา
เออหน้าตาหน้าตาอย่ามาปนกันสิ
มึงไงอย่ามาปนกัน
เอาไม่ไม่ ก็แบรนด์เนมที่มีคุณค่าทางหน้าตากับของธรรมดาที่มีคุณค่าทางจิตใจ
อ่า
ให้แนทเลือกว่าจะแนทชอบแบบไหน
อืม
จริงๆแล้วถ้าคนทั่วไปหรือผู้หญิงทั่วไปก็ก็คงต้องเลือกแบรนด์เนมอะเนาะเพราะว่า
ก็ไม่รู้เป็นผู้ชายไง
อืม
เออก็คือผู้หญิงอ่ะมันก็
เราต้องมียี่ห้อหน่อยใช่ไหม
คือรูป ใช่รูปลักษณ์ภายนอกก็ต้องดูดีก็ต้องเลือกของใช้ที่มันแบบเออช่วยประดับไปด้วยค่ะแต่ถ้าบางครั้งมันก็ต้องดูกำลังของตัวเองด้วยว่ามีกำลังซื้อพอไหมถ้าสมมติว่าเรามีแค่เนี้ยจะไปซื้ออันที่มากกว่านี้มันก็ไม่ได้ถูกไหมก็ต้อง
อ่า
ซื้อเฉพาะที่ตัวเองมีกำลังพอใช้ค่ะ
ถ้าแนทซื้อไหนไม่ได้บอกพี่เป้
พี่จะซื้อให้
แล้วพี่จะ
คือออกซื้อให้ไง พี่เป้ซื้อให้หลายคนแล้ว
ละทุย อ่ะแล้วทีนี้ถ้าเลือกล่ะเราเลือกเลยตอนเนี้ย
ก็เลือกของธรรมดาก็มีกำลังซื้อแค่เนี้ย
อ๋อ ก็อาจจะทำงานก่อนไว้ทำงานก่อนค่อยซื้อแบรนด์
อืม
ใช่ถ้าสมมุติว่าทำงานแล้วหาเงินเลี้ยงตัวเองได้แล้วนู่นนี่นั่นแล้วก็
เนม
มีกำลังซื้อของที่มันมากมากพอสมควรได้ก็ก็ค่อยใช้ค่ะ
ก็ค่อยซื้อก็ค่อยใช้เงินนี่สำคัญสุดละ
สำคัญ
อ๋อ
ทางนี้เราก็มีของมามอบให้เป็นกระเป๋านะครับผม
ใช่เป็นกระเป๋าครับก็ก็สวยนะตัวใหม่ใช่ไหม
เออ limited edition
จริงเหรอหนูเห็นคนอื่นใช้ตั้งหลายคนแล้วนะ
ใช่ ใช่ตัวใหม่สำหรับผมอะ ตัวเก่าใช้แต่ตัวเก่าไม่เคยใช้ตัวนี้ใช่
โอเควันนี้ขอบคุณน้องแนทมากนะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ชื่อเอค่ะ ศิลปกรรมค่ะ
ครับผมสาขา
การแสดงค่ะ
ก็จะมาถามเขาเรื่อง
อ่า
ค่ะ
เขาเรื่องเออให้เรียกว่าของแบรนด์เนมที่มีคุณค่าทางหน้าตาเนี่ยกับของธรรมดาที่มีคุณค่าทางจิตใจชอบอันไหนชอบแบบไหนและเพราะอะไร
ก็ ก็
ในจุดนี้
ก็ต้องเป็นของธรรมดาค่าทางจิตใจดีเนาะ เพราะว่าบางทีของแบรนด์เนมราคาแพงๆเนี่ย มีคนซื้อมาให้ถามว่าชอบไหมก็ชอบอะค่ะ แต่ว่าจริงๆไม่ได้อยากได้
ก็ใช่ดิ ซื้อมาไม่ชอบ
ก็ใช่ พี่ลองซื้อให้หนูบ้างไหมล่ะ
ไม่มีครับผม
หลุยสักใบอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วถ้ามีผู้ชายเนี่ยซื้อตั้งใจซื้อหลุยให้เนี่ยด้วยใจอ่ะเอออย่างเงี้ยจะเป็นไง
ของแบรนด์เนมนะ
เอาดิ
เอาเอาดิ
เอา ไม่คิดหน่อยอ่ะ
คิดทำไมอะก็ในเมื่อเขาตั้งใจไงอะถ้าเขาตั้งใจเราก็รับตั้งใจรับ
เขาจัดตั้งใจมาแล้วใช่ไหม ในนี้เป็นกระเป๋าไว้ใส่โอเคสวยๆ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับผม
อ่าครับผม
นี่เอาไว้ให้ใช้
ครับผม
สวยๆจ้า
วันนี้ก็ขอบคุณน้องเอนะครับ
น้องเอจ้าไปดีกว่า
วันนี้ขอบคุณน้องเอมากครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มองหาตัวช่วยใช่ไหม
ชื่อเฟิร์นค่ะ เรียนคณะเศรษฐศาสตร์ค่ะ
อ๋อ
เขาเรื่อง
ปกติชีวิตน้องเฟิร์นนี่ชอบใช้ของแพงๆมั้งไหม
ไม่ค่ะ ชอบเดินจตุจักรชอบใช้ของแบบว่า
อ๋อเดี๋ยวก็ไปเดินกับพี่ได้พี่ชอบเดินเหมือนกัน
ติดเดิน เดินอะไร
แต่รู้จักไงชอบซื้อของเหมือนกันอยากได้อะไรบอกเลยพี่ซื้อให้
อ๋อ มีตังค์เหรอ
ไม่มี ก็ผ่อนเอาสิ
ผ่อน ที่จะที่ส่วนมีผ่อนด้วยเหรอ
ไม่รู้
อ้าว
ถามสิมันยืนช็อตอะไรวะเฮ้ย
เงียบทำไมอ่ะ
เอาดู
กูช็อตมึงเนี่ยอ้าวว่ะ
อะไร ใช่มีคำถามมาให้เลือกสองตัวเลือกตัวเลือกที่หนึ่งก็คือเอ่อของแบรนด์เนมที่มีคุณค่าทางหน้าตากับของธรรมดาที่มีคุณค่าทางจิตใจใช่ให้น้องเฟิร์นเลือกว่าน้องเฟิร์นเนี่ยชอบแบบไหนพี่จะได้รู้ไงพี่จะได้ซื้อให้ถูก
อ่าของ
มีส่วนตัวชอบชอบแบบไหนดีกว่า
ชอบของธรรมดา
อืมงั้นก็ต้องเลือกธรรมดานะดีไหมมันดียังไงของมือสองเนี่ย
ชอบของมือสอง มันเก่าดี
อืม
อืม
ทำไมซื้อของเก่าหรอ
ไม่ดี มันถูกไป
อ๋อเหมือนกันนะปกติไงชอบแนวไหนของมือสองเนี่
เออเหมือนกัน
เออ
ยกระเป๋ารองเท้าอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ต่อไหมราคาต่อราคาไหม
ไม่ต่อมือสองนี่คือถูกแล้วนะ
บ้า
อ่ะแล้วทำไมถึงชอบของเก่า
แต่
ทำไมถึงชอบของ
มันไม่แพงดีอ่ะ สมมติว่าเรามีเงินพันหนึ่งใช่ไหม ถ้าเราไปซื้อแบรนด์เนมอ่ะ เราก็ได้แค่อย่างเดียวใช่ไหม แต่ว่าถ้าเราซื้อของมือสองอ่ะ เราได้ประมาณห้าหกอย่าง
หลายๆอย่างก็พอมันก็ใช้ได้นานอยู่แหละของอ่ะถ้าใช้แบบรักษานะของมือสองอ่ะ
เราไม่รักษาสิ
อ่ามุดเนี่ยพี่อาร์มเขาซื้อเขาซื้อพวกเอ่อปาด้าพวกอะไรให้เอาไหม
ไม่เอาพี่อาร์ไม่มีตังค์หรอ
เอาไหม
อย่า
ไม่เอา
ใช่ ไอพี่จริงๆ
เอาอันนี้เรามีอะไรมา
เอาวันนี้มีมีมีของมาให้ครับผม
เป็นของแบรนด์เนมน้องบอกไม่อยากได้
ใช่เป็นกระเป๋าไว้ใช้ใส่หนังสือได้หลายอย่างเลยนะ
สรรพคุณมีอะไรมั่งสรรพคุณ
แก้ปวดหัวทาแล้วหายคันบ้ากระมังก็มีสรรพคุณหาแล้วกการน้ำ
กันน้ำเหรอเออ
ออก โอ้แม่งอยู่เลี้ยงปลาได้เลยก็ดีกระเป๋าไว้ใส่ของครับผมไว้เวลา
อ่า
โอเค
เรียนไม่ไม่ใช่ของมือสองนี่มือหนึ่งเลย
โอเค
ชอบป่ะ
ชอบ
โอ้ยเขิน
<laughs> วันนี้ก็อยากขอบคุณ
แค่
ใช่ขอบคุณน้องน้องเฟิร์นมาก
อืม
โอเค
ที่เสียเวลามายืนรอตั้งนาน
ขอโทษขอโทษ
ไม่ใช่ไม่ได้ว่าอะไรรอนานจริงๆมีใครว่าที่ไหนดูหน้าดิรอนานอ๋อไม่มีไม่มีวันนี้ก็ขอบคุณน้องเฟิร์นจริงๆ
ขอโทษ
อ่าขอบคุณ
โอเค
ครับผม
น้องเฟิร์นครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เรียบร้อยกันไปแล้ว
เรียบร้อยจริงๆ
ของแบรนด์เนมไม่ได้มีคุณค่าทางจิตใจเสมอไป
ใช่ส่วนมากก็อยู่ที่คนให้มากกว่าตั้งใจทำใส่ใจหรือเปล่าของของสิ่งนั้น
ครับผม ใช่ผู้ชายอย่าไปยอมแพ้
ใช่
อืมถ้าคิด
จน ไม่ต้องซื้อของหรูให้ผู้หญิงก็ก็ได้
ใช่
ก็มีประโยชน์ทางจิตใจของเหมือนกันไม่ใช่เอาแต่ของหรูไว้ให้ครับผม
อ่า ใช่ครับผม
ก็เดี๋ยวถ้ายังไงติดต่อได้ที่ข้างล่างจะมีขึ้นให้ครับแล้วก็สับตะไคร้ใบมะกรูดน้ำมูกไหลของเพจเราด้วยถ้าติดตามก็เดี๋ยวเพจ
อ่า เพจอะไรครับผม
ดับเบิลยู Q กันเลยเร็วๆอ่า
อ่าแล้วก็ dpu Back
ดับเบิลยู Back อย่างนี้เลย
กระเป๋าสวยๆวันนี้เราสองคนก็ไว้เจอกันคลิปหน้า
อ่าจะมีอะไรก็เดี๋ยวติดตามกันวันนี้ต้องขอตัว
ใช่ อ่า
ไปก่อน
ไปไหน
ไปก่อนไง
อ๋อไปก่อน
ใช่
<laughs> โอเค
ครับผม
วันนี้เราสองคนก็ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ